ค่ะ สวัสดี คนเลี้ยงแพะทุกคนนะคะ เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะทุกคน มื้อนี้โบกะมาเลี้ยงแพะอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ว่างจากงานประจำหยุดในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะค่ะ ก็ได้ออกมาเลี้ยงแพะซอยพ่อกับแม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งแพะมาปล่อยแพะเลี้ยงจักสามสิบนาทีนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราจะมาปล่อยแพะเลี้ยงประมาณหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้มันก็ออกไปข้างนอกแล้ว เราต้องไปไล่มันเข้ามาคืนคือเก่า เฮ้ย กลับมาเร็วๆ เราก็เคาะๆเอิ้นมันซื่อๆนะคะ มันก็สิรู้จักความอยู่ พอเราเคาะเอิ้นมันก็สิเข้ามาคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกมันก็สิไปกินของคนอื่น เราก็ต้องลัดต้องเบิ่งพร้อมให้มันกินอยู่ในส่วนที่ของเจ้าของ เราก็มีเนื้อที่นาเนี่ยทั้งหมดประมาณสามไร่เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้เราก็แบ่งออกเป็นพื้นที่ อ่า สำหรับเป็นหม้องอยู่ของแพะเนาะค่ะ ประมาณก็ประมาณครึ่งไร่นี่ล่ะค่ะ แล้วนอกนั้นก็สิมีปลูกกล้วยพร้อม ปลูก ปลูกกล้วยไว้กินนะคะ ปลูกกล้วยแล้วก็ปลูกหญ้าไว้ให้แพะนำ ส่วนอีกประมาณไร่หนึ่งเราก็แบ่งไว้สำหรับปล่อยแพะเลี้ยงจั่งซี้เนาะค่ะ แพะเรามีประมาณสี่สิบถึงห้าสิบตัวนะคะ มื้อนี้ก็ออกมาปล่อยแพะเลี้ยง ให้มันได้มาออกกำลังกายนำ อันนี้นะคะ แพะของฟาร์มเราก็มีเทิงพันธุ์บอนะคะ พันธุ์บอ แองโก แล้วก็มีซาแนน ประมาณสองสามตัวนี่แหละค่ะ ที่ปนมาเนาะ ตอนนี้ก็มีหลายแม่เนาะค่ะเนาะ เป็นสิบยี่สิบแม่พู้นล่ะค่ะ ที่ท้องใกล้สิคลอดแล้ว ก็ทับในช่วง ช่วงเดียวกันเนาะค่ะ สิออกในช่วงประมาณปลายกรกฎากับกลางเดือนสิงหานี่ล่ะค่ะ สิออกโทมกันหลายแม่อยู่เนาะ ก็ขอให้ราคาแพะดีๆเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ขายเป็นเงินพอสมควรอยู่เดะค่ะ ถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจแพะของฟาร์มเราก็สามารถติดต่อ อ่า มาสอบถามราคาได้เด้อค่ะเด้อ มีทั้ง อ่า แพะเถิกค่ะ แพะเถิก แพะขุนเนาะค่ะ แล้วก็แพะแม่ หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ สนใจทักแชตทัก อ่า ไลน์มาถามได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะ ก่อนเราสิปิดแชตปิดไลฟ์เนาะ เราก็ไปเบิ่งแพะใกล้ๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อ่า นางนี่ ตัวนี้ก็ชื่อว่าน้องหนิงเนาะค่ะ หนิงกับหนิงกับหน่อง มันสิมีอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นฝาแฝดกัน อ่า คู่นี้เราก็เลี้ยงมาตั้งแต่พู้นน่ะค่ะ ฝาแฝดตัวสีขาวหันหันหันก้นอยู่น่ะค่ะ นี่กับแม่แดงแดงชื่อว่าหนิงกับหน่องเนาะค่ะ แม่สองตัวนี้ก็เป็นแฝด แม่เลาตายตั้งแต่น้อยน้อยน่ะค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่คลอดออกมาเลย ตอนแรกเราก็บ่ทันมีประสบการณ์ในการเลี้ยงปานใด พอออกมาปึ๊บ ไอ้เขาเอิ้นอิหยังอะค่ะ น้องมันบ่ออกแหมค่ะ บัดนี้เราก็ซอมเบิ่งอาการอยู่ประมาณมื้อหนึ่ง ก็เลยเป็นไข้เจ็บ แล้วก็ตายไปเลยค่ะ เราก็เลยเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยน้อยพู้นล่ะค่ะ แล้วก็อันนี้เด้อค่ะ อันนี้น้องแตงโมค่ะ น้องแตงโมนี่อ้วนท้วนสมบูรณ์มาตั้งแต่น้อยน้อยเลยค่ะ อันนั้นแม่คอแดงเนาะค่ะเนาะ แม่คอแดงอันที่ไต่นำน่ะคุณแท้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ซาแนนเลยค่ะ มักขนาด อันนี้ก็แม่มะนาว อันนี้ท้องแล้วค่ะ ท้องก็ใกล้คลอดคือกันเนาะค่ะ แม่มะนาว น้ำหวานนะคะ อันนี้น้องน้ำหวาน อันนี้น้องหนิง อันนั้นคอแดงค่ะ สามสี่ตัวนี้ท้องหมดแล้วค่ะ ท้องหมดซุตัวแล้ว อ้วนดีคัก อ่ะ อย่ามาข้างๆกัน โอ้ นี่ เอาหนิงโชว์หน้าดูลูก อ่า อันนี้ก็น้องหนิงเนาะ แล้วไป อันก็ออนแอน ถ้าจำบ่ผิดออนแอนกับอันแพนดี้นะคะ อันนี้ชื่อหมอกหรือชื่อหยังนี่ล่ะค่ะ จำบ่ได้ ถ้าเป็นแม่เลาก็สิจำได้หมดซุคนซุโตซุโตอยู่จ้ะ แต่ว่าผู้ลูกนี่จำได้บ่หมดทุกโตค่ะ จำได้แต่บางตัวเอิ้นดู๋ดู๋ อ่ะ อันนั้นคอดำ แม่ใหญ่ดำ แม่ใหญ่ดำเลาก็มีลูกแล้วคือกันค่ะ นี่มีลูกแล้วหมดทั้งสองตัวสามตัวนี่ล่ะค่ะ สามตัวสี่ตัวตัวพู้นก็มีหมดแล้วค่ะ อันที่ถ่ายให้เบิ่งนี่มีลูกหมดแล้วเด้อค่ะเด้อ อ่ะ เราก็ยับไปเบิ่งอีกจักหน่อย อันนั้นก็พ่อพันธุ์ของเราเด้อค่ะเด้อ ไทเกอร์ พ่อใหญ่ไทเกอร์ บ่ทันเฒ่าดอกค่ะ เอิ้นพ่อใหญ่ซื่อซื่อ อ่า อันนั้นก็มีมี่เนาะค่ะ แม่ใหญ่ บ่แม่นแม่ใหญ่ดอกค่ะ สาวสาวอยู่ มีมี่ อันนี้อ้วน อ้วนดีอีหลี เนี่ย อันนี้ก็มีลูกแล้วคือกันเด้อค่ะเด้อ อันนั้นไข่ต้มตัวนั้นค่ะ มันก็มีลูกแล้วคือกัน สองตัวนั้นมีลูกหมดแล้วค่ะ แพะเราส่วนหลายสิเป็นแพะที่มีลูกแล้ว อันนี้แม่ใหญ่คอกระดิ่งเนาะค่ะ เอิ้นกระดิ่งญ้อนว่าเลามีหม้องอั่นตรงคอนี่แหมค่ะ เป็นกระดิ่งกระดิ่งแบบนี้ ก็เลยเอิ้นกระดิ่งซื่อซื่อดอกค่ะ ชื่อมันก็ม่วนเป็นตารักดี เอา เราก็เบิ่งแพะเราส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อรุนจั่งมารับชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ